สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชาก็จะมารีวิวของที่ชาสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเป็นขนมกระดาษนะ แล้วก็มีพวกสกุชชี่ต่างๆด้วย มีแค่นิดนึงเนาะ 2-3 ชิ้น อันนี้แบบ EMS นะคะ อันนี้จากร้านนี่เลยสายาช็อปนะ H Group ในเน็ตนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นชื่อที่อยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเรามาดูของข้างในกันเลย ก็นี่ข้างในจะเป็นนี่ อันนี้มีเงินทอนมาด้วย เดี๋ยวอ่าน อ๋อ โอเค ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่พีช นี่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ สำหรับทำความสะอาดคีย์บอร์ดห้ามรับประทาน สลามเปล่า โอเคนะ โอเคนะ ส่วนอันนี้เป็นขนมกระดาษ นี่ ตื่นเต้นมาก ก็ของทั้งหมดก็จะมีนี่อันนี้เป็นเหมือนประมาณว่าสลามเนาะ ทำความสะอาดคีย์บอร์ดนะฮะ ลืมบอกไป อันนี้ขนมกระดาษนะคะ นี่ ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะ มันถึงจะกรอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นคิตตี้นะ ของอ่ะ คินเนเบอร์อะไรอะอะไร อ่านไม่ออก นี่นะคะ ลายนี้น่ารักมาก เป็นรสสตรอเบอรี่กับรสผลไม้รวม หรือเปล่านะฉันไม่แน่ใจ รสชาติยังไง โอเค เดี๋ยวเราขอไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะขนมกระดาษ แล้วก็กินให้ดูกัน ค่ะ ก็วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ